ดูความน่ารักของเขาวันนี้นะทุกคนน่ารักมากไม่ว่าจะร้องเล่นเต้นกัน คือ ไม่รู้อ่ะบางทีแบบมีความรู้สึกว่า จะพูดอะไรนั่นแหละทุกคนสายมโนไงอย่างบุ๋มอ่ะ จะพูดอะไรมันก็เตะเข้าประตูตัวเองอ่ะ เนาะ เขาน่ารักจริงๆจะพูดอะไรมันก็แบบมันเข้าข้างตัวเองล้วนๆค่ะ อย่างธนดลข้างรักอะไรอย่างเงี้ยข้างรักเพื่อน เนาะ บางทีมองก็แบบ ตาเป็นน้ำเชื่อมเลยค่ะ หวานหยดย้อยอะไรอย่างงี้เนี่ยเตะเข้าประตูตัวเองจ้า เขาน่ารักมากวันนี้สนุกมากทุกคน ยังมีคอนพรุ่งนี้อีกนะคอนคู่เหมือนกันพรุ่งนี้ อีกทียาวเลยเดือนหน้านี้ เดือนหน้านี้คอนน้องแบบ คอนคู่ก็5-6งานเหมือนเดิมค่ะประมาณนั้น ไม่มากไม่น้อยกำลังดีคอนเดี่ยวก็เยอะ แล้วก็น้องถ่ายละครน้องนุกถ่ายละครเยอะ น้องปายก็แข่งรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะ รอดูความน่ารักของเขาเหอะน่ารักมาก
ขอบคุณมากครับผม เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังใจครับพี่น้องครับ
ยินดีต้อนรับพี่ที่ถือเหยือกเบียร์เข้ามาด้วยครับผมขอให้ท่านจงเจริญครับอยู่ดีไม่แห้งกินเบียร์หมดเหยือกและก็มีความสุขในค่ำคืนนี้ครับ
อยากกินเบียร์น้ำเขาหรอ เอาชนน้ำชนดู พี่กินหมดแก้วเลยพี่ โอ้ย แล้วเต็มเหยือกกูบอกพี่เขาหมดแก้วเมื่อกี้ อ่ะ เอาเพลงช้าอีกสัก หนึ่งเพลงเนาะ แล้วพวกเราก็ยาวเลย มาเพลงช้าหนึ่งเพลงร้องได้ช่วยกันร้องครับผม
มันซ่าเดี๋ยวเอ้ยมันไม่เนี่ย
ไม่ใช่เพลงช้าครับแต่ว่ามันอยู่กลางๆก็ไม่ได้เร็วมากมันอยู่กลางๆครับ มาบาดนี้สิ่งกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้าจำแลเป็นพรามเข้ามาขอพระนางมัทสี ด้วยเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนางนี้พรามตามขอว่าดังลันสวรรค์สันสถานจริงทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไปเป็นนิทานศาสดาสอนไว้สักบันประชาดู เอาหางนี้ที่กล่าวถึงตอนที่สองเอาเป็นทรงบ่คือเก่าตั้งแต่มีเขาเข้ามาเจ้าแนมผิดหักแท้บ่มีค่าเลยถือป่าที่ไว้จากหัวมัน น้ำตาลังลิ้นไหลอาบสองแก้วเหลือใจแห้งถึงแยกเอาเจ้าไปคือที่ตายตอนนี้เจ็บหลายเจ็บใจบ่ได้เด้อเอาช่วยกัน
ช่วยกันจ้า
คอยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาโด ที่สิยอมยกพระนางมาสีให้พระเฒ่าต่อให้เป็นพระอินทร์สำแรงลงมาก็คือเขาบ่มีไว้มาพรากเจ้าจากไปไม่ได้ดอกบ่อยากรอสาดนาขอหักเจ้าในสามีอยู่กันอีกพันปีเจ้ายังหนีจากกันโอฮะโอฮะโอฮะโอโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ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  ตอนนี้ ใจหักนางยังคงมาอ่านบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถึงสิถือเขาใหญ่เอาต่อนอบ่ คือ ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าภาพมันเก่ายังกอดสาวบัดนี้กอดขวดเราต้องนอนให้ใส่ แต่หมอนหากฟังตามคำสอนของพระเวสสันดรเราหักบันไดต้องอดเอาต้องลืมเจ้าคิดมา แต่ว่าโตของเขานั้นมันก็แค่คนบาปนะลืมบ่ได้ดอกลาทางอายเดียมา จ
Let's go!
ี Let's go! ไปไปเอาเดียว
สวัสดีจ้า
ไอ้มึงเลิกมากันไหนครับสวัสดี ไปมาไปมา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  เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวไปคอยบอกแม่น
พระเวสสันดรชาโด ยอมยกพนางมาที่ข้ามเอาต้องให้เป็นพระอินทร์แรงลงมากับชิดเก่าบ่มีไผมาผ่านเอาจากอายไม่ได้ดอก
บ่อยากรอสาดนาของหักเจ้าในชาตินี้อยู่กันอีกพันปีเจ้ายังหนีจากกันโอฮะโอฮะโอฮะโอโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอ โอโอ FC